สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดยโบรกเกอร์ IUX โบรกเกอร์มาตรฐานสากลที่เทรดเดอร์ชาวไทยและเทรดเดอร์ทั่วโลกไว้วางใจนะครับ ราคาทองคำนะครับวันนี้นะครับก็ในภาพรวมนะครับจะเป็นวันหยุดของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเขาจะมีvolume การเทรดเนี่ยสูงที่สุดในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่นะครับอาจจะยังเป็นการพักตัวนะครับ แต่ว่าโดยโครงสร้างรวมๆนะครับเขามีการเบรกนะครับแนวโน้มหรือว่า break trend นะครับซึ่งมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ต่อนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าแม้ว่าวันนี้จะเป็นวัน ID4 นะครับหรือว่าวัน Independence Day ของสหรัฐอเมริกาเป็นวันหยุดของธนาคารนะครับในอเมริกานะครับ แต่ว่าในภาพรวมในเชิงเทคนิคนะครับโอกาสการเคลื่อนที่เป็นอย่างไรนะครับ เราไปดูกรอบรายวันนะครับว่าโครงสร้างกรอบรายวันนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ก็กรอบรายวันนะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับได้เคลื่อนที่นะครับ เป็นลักษณะของการสร้าง lower low lower high ในโครงสร้างตัวนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็คือวันพฤหัสเนี่ยราคามีการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้าง positive หรือว่า ดูแนวโน้มโดยรวมเนี่ยดีกับทองคำอย่างมากนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ออกมาจากแนว BB Middle Band ในระดับราคาประมาณสัก 2330 นะครับ ขึ้นมาทำ high ในระดับราคาประมาณ 2365 นะครับ ก็ในภาพรวมนะครับเขากลับมานะครับอยู่เหนือเส้น speed line เส้นนี้นะครับ เส้น speed line ก็คือเส้นที่มัน control trend ระยะสั้นนะครับ ราคาเนี่ยมีการหลุดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเหมือนจะปริ่มๆอยู่นะครับ ยังมีโอกาสที่จะยืนได้ครับเคลื่อนที่ขึ้นไปต่อนะครับ หรือว่าถ้ายืนไม่ได้นะครับ อาจจะปรับย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวต้านกรอบรายวันตอนนี้อยู่ไม่ไกลนะครับ ต้องบอกว่าอยู่ไม่ไกลก็คือเป็น previous high นะครับของวันที่ 21 มิถุนายนนะครับ ประมาณราคา 2370 นะครับ แนวต้านกรอบรายวันผมดูจากตัว upper band นะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ upper band ของ BB 20 นะครับ standard deviation 2.5 อยู่ประมาณ 2369 2370 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาขึ้นไปในช่วงนั้นนะครับ มีโอกาสย่อนะครับกลับลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ายังได้โมเมนตัมนะครับยังดีอยู่นะครับ อาจจะเป็นการขึ้นนะครับ ชนย่อนะครับ แล้วก็ยืดไป test เส้นแดงในระดับราคาใกล้เคียงกับ 2390 นะครับ อันนี้เป็นอนาคตนะครับ ช่วงวันศุกร์นะครับที่มีวัน Nonfarm Payroll อาจจะได้เห็นโครงสร้างอะไรลักษณะนี้นะครับ หรือไม่อย่างนั้นแล้วนะครับ ถ้าเรื่องของปัจจัย เรื่องของสหรัฐนะครับกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับเราอาจจะเห็นราคาเนี่ยกลับลงมา test แนวเส้นค่าเฉลี่ยหรือว่า B middle band ในระดับราคาประมาณ 2330 ได้อีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้นะครับโอกาสยังไงไปตามต่อนะครับกรอบ 4H เนี่ยนะครับ โครงสร้างสีฟ้าเข้มนะครับ ได้มีการเบรกไปแล้วนะครับ ในโครงสร้างนี้นะครับก็คือการเคลื่อนที่ใน Channel นะครับ lower high ตรงนี้ประมาณ 2410 นะครับ lower low ก็ 2328 นะครับ เคลื่อนที่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เริ่มแปรเปลี่ยนโครงสร้างมี equal low แถวประมาณ 2 2390 2290 ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็เคลื่อนที่นะครับในโครงสร้างของ ขาขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้เอาออกไปก่อนนะครับ ล่าสุดนะครับก็ราคาเนี่ยบริเวณวงกลมสีเขียวๆเนี่ยนะครับเดิมมันจะเป็นแนวต้านนะครับ ซึ่งเป็นตัวกดราคานะครับ ตรงนี้กดราคาลงได้นะครับ ลูกศรชี้ให้เห็นนิดหนึ่งนะครับ กดราคาลงได้นะครับ ตรงนี้กดลงนะครับ ล่าสุดกดไม่ลงนะครับ ราคาเนี่ยมีการ breakout ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนะครับ ซึ่งราคาโอกาสดูตอนนี้นะครับ มันเหมือนจะพักตัวนะครับ ในเวรช่วงวงกลมสีเขียวนะครับ อาจจะอยู่ low ต่ำสุดประมาณสัก 2350 หรือว่า 2353 นะครับ ซึ่งเป็นตัว support ราคานะครับ แล้วก็อาจจะมีการเคลื่อนที่ได้ต่อนะครับ ก็ในกรอบ 4H นะครับมีการเคลื่อนที่ที่ราคาเนี่ยมีการเบรกโครงสร้างมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะไปทดสอบ High 2370 นะครับ กรอบ 1H นะครับไปดูต่อนะครับ กรอบ 1H เราได้โครงสร้างใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือ Channel ขาขึ้นนะครับ ตัว Uptrend Channel ตัวนี้นะครับ เคลื่อนที่มาจากแนว 2 3 2292 นะครับ แล้วก็ ตู้ตู้นะครับ หรือว่าพยายามนะครับเบรกแนวต้านแถว 2340 นะครับ ซึ่งเป็น Eagle Head มาหลายรอบนะครับ จนในที่สุดเนี่ยก็เมื่อวานนี้นะครับ สามารถเบรกขึ้นมาได้ในช่วงบ่าย แล้วก็พักตัวนะครับ สร้าง base บริเวณนี้นะครับ เบรกอยู่ประมาณ 2345 นะครับ แล้วก็ทะลุขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้กรอบนะครับ กรอบของกรอบการเคลื่อนที่ของกรอบเวลา 1S เนี่ยประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น low นะครับ เป็น higher low ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของ higher high นะครับ เราก็จะมีบริเวณนี้นะครับ จริงๆ มันอาจจะมี sub channel อีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตีขึ้นมาให้มัน รกกราฟหรือว่าลายตามากจนเกินไปนะครับ ทีนี้นะครับตอนนี้ราคา approach หรือว่าใกล้เคียงนะครับมา test แนว supply zone นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ supply zone ของเรานะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงราคา 2363 ขึ้นไปถึง 2370 โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ supply zone นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ย่อลงไปนะครับในโซนสีเขียวนะครับ เมื่อคืนนี้ approach ขึ้นไปนะครับ ในตอนประมาณ3ทุ่มนะครับ แล้วก็ย่อมามี neckline นะครับ หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 2355 นะครับ โครงสร้างนะครับ วันนี้ผมมองไว้ 2 แบบก็คือจากจุดปัจจุบันนะครับ ราคาจะเคลื่อนที่ต่อนะครับไป approach นะครับ high เดิมนะครับของวันที่ 21 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในระดับราคาประมาณ 2370 นะครับ ชนอีกทีแล้วเนี่ยก็อาจจะย่อลงมานะครับ มาพักฐานอยู่แนว 2355 นะครับ หรือไม่อย่างนั้นแล้วนะครับ แนว 2355 เนี่ยจะเป็นจุดพักตัวนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดการเคลื่อนที่นะครับ อาจจะกลับย่อลงมาก่อนพักตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็พยายามเคลื่อนที่ไปนะครับ high เดิม 2366 ประมาณนั้นนะครับ ก็ราคาเนี่ยจะคาดการณ์จะเคลื่อนที่อยู่ในระหว่างกรอบนะครับ 2355 กับ 2370 แล้วโดยพฤติกรรมราคาในโซน 2370 หรือว่าตัว supply zone ของกรอบเวลา 1S นะครับเริ่มตั้งแต่ 2363 ขึ้นไปถึง 2370 เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าราคาเนี่ยจะสามารถนะครับ break supply zone ตรงนี้นะครับ break high เดิมของวันที่ 21 เคลื่อนที่ขึ้นต่อไปได้ไหมนะครับถ้าเบรกได้ก็มีโอกาสขึ้นไป approach นะครับ 2390 หรือว่าพยายามไป test แนว high ก่อนหน้านั้นนะครับ 2387 2390 นะครับก็เป็น high ก่อนหน้านั้นของวันที่ 7 มิถุนายนนะครับก็ยังไงนะครับใช้ความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับการวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ โบรกเกอร์ IUX นะครับ มีบัญชี4ประเภทให้เราเลือกใช้นะครับ Standard Standard Plus บัญชีรอบัญชีโปรนะครับ Free Swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ เทรดทองคำน้ำมันนะครับ คู่เงิน Forex ดัชนีต่างๆคริปโตนะครับตราสารกว่า 250 รายการนะครับบนแพลตฟอร์มนะครับซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store และก็ App Store นะครับสนใจข้อมูลเกี่ยวกับโบรกเกอร์ IUX นะครับอย่าลืมนะครับคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้ได้เลยนะครับแล้วกลับพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำในครั้งถัดไปนะครับแล้วก็มาติดตามนะครับการเคลื่อนไหวของราคาได้ใน Trader Trade Trader Talk นะครับในช่วงประมาณบ่ายนะครับประมาณบ่าย 3ของวันนี้นะครับสวัสดีครับ